สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ มีรถจบสวยอีกคันหนึ่งนะครับผมเอาเริ่มงานแล้วนะเนี่ย เอาหน้ากากลงเยอะๆหน่อยจะได้เห็นหน้าโอ้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ Isuzu Adventure สี่คูณสี่ ครับผมคันนี้ได้ชุดยกของเราห้านิ้วนะครับผมอืม อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ ชุดยกแข็งแรงไหม ชุดยกแข็งแรงครับ เออโอ้ยพูดดังๆหน่อยสินะครับ Super Super Adventure นะครับ Isuzu คันนี้เป็นโรดิโอนะครับผม เป็นสี่คูณสี่ครับชุดยกของเรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับทดสอบครับ ดี เออโอ้ยหันหน้ามาทางนี้หน่อย โอ้ยดูหน่อยสิดูหน่อย นะครับรอบๆตัวรถกันครับ เอาละ นายแบบของผม ต้องมาทำงานอยู่แล้วโอเคไหมเอาปิดประตูหน่อย นะครับยางที่ใส่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวนี้จะเป็น สองแปดห้าเออสองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับลงตัวแล้วก็ จะไม่หนักเครื่องเกินไปนะครับผม เอาละครับอ่ะเดินไปเรื่อยๆอืม นะครับเออโอเค ครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวจะได้ดูว่า มีอะไรบ้างที่ติดตั้งเข้าไปให้สำหรับ Adventure คันนี้ครับอืม ดูก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อจะดูช่วงล่าง เริ่มต้นจากข้างหลังก่อนครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นชุด ประกบเทิร์นเพลาครับงานจับคันน็อตเลย นะครับอืม นะครับ อืม นะฮะอันนี้จับขันน็อตได้แบบ ไม่ต้องแก้ไขอย่างอื่นเลยครับ มีอะแดปเตอร์เพลากลางด้วยครับ อืม ก็มี ชุดคาน drop torsion bar ลงมาครับเพื่อความนุ่มนวลนะครับ อืม อ่าเป็นชุดคานค้ำหลังครับ ก็แข็งแรง นะครับ ปีกยกปรับองศาของ นะฮะดูเลยครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ ใช้ได้นะครับ โช้คเป็นมิยาโมโตะนะครับ อันนี้ชุด drop หน้า นะครับ ขอบม้า อืม นะฮะ นะฮะ ขอมาหนาเลย โอเคมาขอบคุณครับหน่อยเร็ว อืม โอ้ย